สวัสดีครับ ก็กลับมานำเสนออีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยแสดงเป็นตัวเลขนะครับของตัว accelerometer นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะดูยากนิดหนึ่งเพราะเป็นตัวเลขนะครับ เวลาเราขยับเนี่ยก็จะ เห็นค่าตัวเลขเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ คราวนี้ก็เลยทำเป็นแนวแกนนะครับ แนวแกน x กับแนวแกน y ครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการที่เรา ปรับเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราก็เห็นแกนเนี่ยเปลี่ยนไปตามค่าที่เราปรับตามเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับเราก็ทำให้ดูง่ายขึ้นครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้แนวแกนนะครับจะเป็นตัวบอกนะครับ ว่าตอนนี้เซ็นเซอร์อยู่ในมุมแบบไหนนะครับ นี่ครับ แบบนี้เราก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะ เพราะว่าสื่อสารในรูปแบบของอ่า อ่ากราฟิกนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่ตัวเลขนะครับ ถ้าอยากเห็นในรูปแบบของตัวเลขลองไปย้อนดูวิดีโอเดิมนะครับ วิดีโอมันจะมีพูดถึงที่แสดงเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาปรับนะครับ ให้แสดงเป็นแกน x แกน y แทน คราวนี้เราก็จะเห็นง่ายขึ้นนะครับ ว่าตอนนี้เซ็นเซอร์เนี่ยเอียงไปทางซ้ายหรือเอียงไปทางขวานะครับ หรือว่า หงายหรือคว่ำนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็สามารถนำค่าเนี่ยครับที่ลักษณะของแกนนี่ครับมาประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปทำอะไรลักษณะเล่นได้หลายอย่าง เช่น balance นะครับ ระบบของการ balance เราก็ สามารถจะดูได้นะว่าถ้าเอียงไปทางนี้เราก็พยายามปรับ balance กลับมาที่เดิมอะไรทำนองนี้นะครับ โอเค เราเห็นแบบนี้แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ค่อนข้างจะมีประโยชน์เยอะนะครับ ไปประยุกต์ใช้งานได้ค่อนข้าง หลากหลายเลยนะครับนี่ครับ โดยเฉพาะที่เราซื้อบอร์ด อี เอส พี ที่มีจอ built-in มาในตัวหรือนี้จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ถึงจะต่อจอข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พอดีผมใช้บอร์ดที่มีอยู่แล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวก็จะ ไปทำส่วนเพิ่มเติมนะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปต่อกับตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เราเห็นว่าตอนนี้มอเตอร์เนี่ย ทำให้ อุปกรณ์เราเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะหรือหงายอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวก็มาดูวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ